สาเหตุออร์แลนโดแพ้แบบเลือดสาด ระบบรุกพังยับ พึ่งพาแคชบราวน์หนักเกินอเบอร์คอมบี้หายไปหลังเซตแรก เหมือนรถเฟอร์รารี่ที่น้ำมันหมดกลางทาง รับเสิร์ฟระเบิดเวลา แอตแลนตายิงเสิร์ฟแบบถล่มออร์แลนโดรับแตกเป็นริ้วๆ จนโค้ชเอมมี่หน้าแดงกว่าโลกกัปตันอเมริกา แสงจับที่แอตแลนตาไว้ฮอตยิ่งกว่าทฤษฎีสมคบคิด ชนะ 10 เกมรวดแบบไม่พักเลยอ่ะ พวกเธอกำลังเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ที่นี่ 168 Comment Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 168 Comment Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะ เราจะมาพูดถึง Atlanta Vibe กับ Orlando Valkyries การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงลีกอเมริกา Pro Volleyball Federation ระหว่าง Atlanta Vibe ที่บุกมา Orlando Valkyries Atlanta Vibe ชนะ Valkyrie 3-0 เซตด้วยสกอร์ 27-25 25-23 25-14 ใครดูกันบ้างมาคุยกันในคลิปนี้ค่ะสำหรับแมตช์นี้นะ 168 Comment Channel ขอสรุปไฮไลท์การแข่งขันมันๆให้เลยนะ เริ่มจากเซตแรกเนี่ย การแข่งขันได้ดูสูสีตลอดเซตออร์แลนโดนั้นตามหลังแต่ตีเสมอได้ในแต้มที่ 24-24 ก่อนที่จะแพ้ในที่สุดจากลูกหยอดของแอตแลนตาและแอตแลนตานั้นชนะไป 27-25 สำหรับเซตนี้จุดอ่อนของออร์แลนโดก็คือเกมบล็อกที่ยังไม่แข็งแกร่ง ขณะที่แอตแลนตานั้นมีการบล็อกและการรับเสิร์ฟที่ดีกว่าสำหรับเซตที่2แอตแลนตานั้นดูควบคุมเกมได้ดี แม้ว่าออร์แลนโดจะไล่ตามในตอนท้าย แต่สุดท้ายแพ้จากเสิร์ฟติดตาข่ายของนาตาลีฟอสเตอร์แอตแลนตาชนะไป 25-23 มาต่อเซต3ค่ะแอตแลนตาทำคะแนนนำห่างตั้งแต่ต้นเลยออร์แลนโดปรับตัวไม่ทันแล้วก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นหลายรอบรวมถึงชมพู่พรพรรณของเราด้วย ที่ถูกเปลี่ยนออกตั้งแต่ต้นเซตการบาดเจ็บของลิเดียโกรจากข้อเท้าพลิกเนี่ยทำให้แผนการเล่นของออร์แลนโดเสียสมดุลทำให้แอตแลนตานั้นชนะทีมของพรพรรณไป 25-14 ชนะ 3 เซตรวดเลยค่ะ มาพูดถึงผู้เล่นที่โดดเด่นในแมตช์นี้กันแอตแลนตาไว้นั้นมีเกมบล็อกและการรับเสิร์ฟที่โดดเด่นทำให้ควบคุมเกมได้ตลอด เมื่อบอลแรกดีเข้าจุดเซตเตอร์นิ่ง มีตัวพร้อมตีให้เลือกมากมาย สังเกตได้จากการโจมตีของแอตแลนตาที่มีทุกทิศทาง มาฝั่งออร์แลนโดบ้างสำหรับชมพู่พรพรรณเนี่ยนะเซตได้ดีใน 2 เซตแรก แต่ถูกเปลี่ยนออกในเซตที่ 3เดี๋ยวพูดถึงพรพรรณเนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะมาเจาะรายละเอียดของชมพู่พรพรรณเราในเกมนี้อีกทีค่ะ มาพูดถึงแคชเมียร์บราวน์คนนี้นะทำ 13 คะแนนเสิร์ฟเอสไป 2อเบอร์คอมบี้ตบไป 32 ครั้งทำไป 11 คะแนนสำหรับประสิทธิภาพไม่ถึงกับแย่นะ ถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์การได้ตบของเธอ คอร์ตนี่ชวานทำไป 7 คะแนน รับเสิร์ฟได้ดี 22 ครั้งอ่ะ แต่ว่าการตบนั้นดูไม่คม เล่นไม่ออก คือเขาดักทางได้หมดอ่ะ แล้วก็เป็นหัวเสาที่ไม่สูงมากซะด้วยสิแวนเดอร์ไวท์ทำไป 7 คะแนน น้อยเช่นกันเลยนะคะ โดนบล็อกบ่อยอ่ะ หัวเสาอีกคนนะที่เล่นไม่ออก โอ้โหลำบากเลยค่ะ นาตาลีฟอสเตอร์ คนสวยของเราทำไป 10 คะแนน เสิร์ฟ ace 3เสิร์ฟเสียไป 5 ค่ะ ประสิทธิภาพการตบเนี่ยดูลดลงไปหน่อยนึง หลังที่ถูกจับทางตีเสียเองด้วย เรียกว่าครบทุกอย่างในตัวเธอเลยนะ เอาละค่ะ มาถึงจุดเด่นในเกมนี้ ต้องบอกว่ามันคือสงครามการบล็อกกับการตบแบบสุดโหดเลยไอโกโจน นักตบสาวจาเมกาสูง 188 เซนติเมตร กับท่า Fatal Blow หมัดน็อกที่ฉีกเน็ตออร์แลนโดเป็นชิ้น ๆ เลยอ่ะ เธอนั้นคือมือสังหารที่น่ากลัว แคชบราวน์ราชินีบล็อกจากเคนตักกี้ก็โดดสกัด แต่ว่าโดนแอตแลนตายิงกราดแบบจอห์นวิกทั้งเซตเลย <sighs> จุดพลิกหักเห เสิร์ฟ ace ของโคลี่หลุยในเซตที่ 3 ที่แบบว่าคมกว่าดาบซามูไร เรียกว่าชนะขาดลอย 25-17 เหมือนโดนตัดหัวแบบ Game of Thrones เลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นปัญหาของออร์แลนโดคืออะไร บล็อกอ่อนและการรับลูกแรกแหกไม่นิ่ง หัวเสาอย่างเวนเดอร์ไวท์และอเบอร์คอมบี้ทำคะแนนได้น้อยเกินไปสำหรับเกมนี้ ประสิทธิภาพตบต่ำสำเร็จ 32% ประสิทธิภาพ 17% ฮะ ตัวเลขน้อยจัง ความแตกต่างของทั้งสองทีม เริ่มจากฝั่งแอตแลนตา แอตแลนตามีความสูงและความคล่องตัวได้ดีกว่า ในขณะที่ออร์แลนโดพึ่งพาการเซตของชมพู่พรพรรณและเกมรับที่ยังไม่เสถียร แม้ว่าออร์แลนโดเนี่ยจะพยายามใน 2 เซตแรกนะ แต่ความแข็งแกร่งของแอตแลนตาในเกมบล็อกและการรับเสิร์ฟเนี่ยทำให้เขาเนี่ยชนะขาดลอยในเซตที่ 3 การบาดเจ็บและจุดอ่อนที่ยังแก้ไม่ตกค่ะ อันนี้แหละส่งผลให้ออร์แลนโดนั้นแพ้แบบไม่ชนะเซตใด ๆ เลยในเกมนี้ วิเคราะห์เซตเตอร์ออร์แลนโดที่คนไทยต้องรู้ เริ่มเลยนะคะ 1. ชมพู่พรพรรณเซตเตอร์อัจฉริยะ แต่บางทีก็แบบเซตหลุดโลกเลยเนาะว่าไหมคะ จุดเด่นเซตเร็วแบบลมกรดกลางสนามให้แคชบาวตบสับแหลกเลย แต่บางทีก็เซตเหมือนรีบไปหน่อย ปัญหาที่ชัดเจน เวลาทีมรับบอลแรกแหก เกมนี้ชมพู่ช่วยกลับมาไม่ค่อยดี เซตออกระบบก็คือ out of system บางทีเนี่ยทำให้ต้องเล่นลูกยากสำหรับเพื่อน เลยกลายเป็นว่าต้องไปเล่นบอลแก้ไปค่ะ 2. เซตบอลไม่กระจายได้เหมือนก่อน อันนี้นะคะคือติดเซตให้กับแคชบาวบ่อยเกินนะ คือจนแบบว่าทีมตรงข้ามเนี่ยเขาอ่านทางได้ หรือว่าจะเป็นเพราะว่าแคชบาวเนี่ยเขาตบได้ผ่านบล็อกมากสุด กองเชียร์อย่างเรานะ ก็อยากจะถามว่าทำไมไม่เซตให้ตำแหน่งอื่นบ้าง หรืออย่างที่บอกวันนี้แคชบาวดูจากสายตาแอดมินเนี่ยเธอทำผลงานได้เด่นชัดกว่าคนอื่น 3. เมื่อรับบอลแล้วเซตช้า อันนี้นะต้องแก้ด่วนเลย เอ๊ะ ยังไง เดี๋ยว คือคนอาจจะบอก เอ๊ะ ยังไงนะ เดี๋ยวแอดมินบอกเร็วไป เดี๋ยวบอกช้าไป เอาให้แน่ คืออย่างนี้ บอลแรกเนี่ยรับมาไม่ดี ทำให้เชฟมาสเตอร์เนี่ยเซตช้าเกินไปจน block off ค่ะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็มาจัดเต็มแบบยกทีมมาปิดมาเป็นแผงเลยอะถ้าเป็นเซตเตอร์ไทยนะ อาจจะแบบว่ามีโดนว่าแบบเสียงหลอนเลยอะเร็วๆสิ ไม่ใช่เซตช้าเหมือนรถเมล์หวานเย็นแบบนี้ 4. บางครั้งเซตไม่เสถียรขึ้นขึ้นลงลงวันไหนนะเซต perfect นะ ก็ดีดีวันไหนนะ ถ้าแย่เนี่ยก็เซตหลุดกระจายเลย แอดมินเชื่อว่าแฟนคนไทยนั่งดูแล้วก็เครียดอ่ะ โอ้โหทำไมเซตแบบนี้ <laughs> คือเชฟมาสเตอร์เนี่ยเล่นไม่ออกอ่ะ สลับกับชมพู่พรพรรณเรียกว่าเปลี่ยนกันวุ่นทั้งเกมเลย แบบว่าวุ่นวายขายมะพร้าวมากเลยอ่ะ โอ้โหกล้อง 5 แต่เวลาจริงจัง เธอเซตสวยจนลืมไปเลย
Opportunity again for Orlando, and Kaz Brown makes the most of it. We are tied.
สรุปเซตเตอร์ออร์แลนโดทั้งสองคนก็คือชมพู่พรพรรณกับเชฟมาสเตอร์เนี่ยเล่นสไตล์มั่นใจ บางทีก็แบบเซตเทพนะ บางทีก็เซตแบบหลุดโคตรเลย ถ้าแก้ปัญหาเรื่องความเสถียรได้นะ แล้วก็บวกเซตกระจายตำแหน่งนะ บอกเลยเจ๋งกว่าเดิมมากๆเลยอ่ะแถมให้อีกนิดนึงเชฟมาสเตอร์เนี่ยถ้าเล่นไทยลีกนะ เธออาจจะโดนแฟนบอลเชียร์สุดแรงเพราะว่าเซตเร็วแล้วก็เป็น spot ตัวแม่เลย แต่ก็อาจจะโดนด่าในโซเชียลแรงเหมือนกับเวลาทำพลาดได้นะคะ อันนี้หยอกค่ะ แม้ออร์แลนโดจะพ่ายแพ้แบบสาหัส แต่พวกเธอก็คือ Death Star ที่ยังไม่ตาย <laughs> คือนัดเหลือเนี่ยนะที่อยู่ยังมีโอกาสชนะได้อีกค่ะ รอบเพลย์ออฟมีโอกาสกลับมาเจอกันนั่นอาจจะเป็นการแก้แค้นที่สุดเดือดก็เป็นได้ ส่วนแอตแลนตาพวกเธอกำลังบินไปเวกัสแต่ระวังนะ ในวงการวอลเลย์บอลโปรเนี่ย ความแค้นไม่มีวันหาย นี่คือความบ้าคลั่งในเซ็นทรัลฟลอริดาที่คุณอาจจะต้องเช็คความดันก่อนดู <laughs> ค่ะ และคุณผู้ชมนะคะ ก่อนจบคลิปเช่นเคยค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ที่เอ็นดูช่องนี้ และเข้ามาพูดคุยเรื่องวอลเลย์บอลด้วยกัน ถ้าชอบเรื่องแบบนี้กดติดตามไว้จะมีเรื่องเด็ดๆมาอีกค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอด ขอบคุณมากนะคะ ไปละ สวัสดีค่ะ